เรื่องระหว่างเล่าวันนี้จะมาเล่าถึงการค้นพบหลักฐานเจดีย์ยุทธหัตถีที่ช่วยยืนยันตำนานพระนเรศวรชนช้างกับมหาอุปราช เจดีย์ยุทธหัตถีเชื่อกันว่าสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ถึงยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชมังกยอชวา หรือมังสามเกียรติที่เรารู้กันดีในประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2135 นับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ถูกเน้นย้ำถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านสื่อต่างๆทั้งตำราเรียน การ์ตูน รวมไปถึงภาพยนตร์ ซึ่งชื่อเสียงและวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรในสงครามครั้งนี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อสักการะเจดีย์ยุทธหัตถี อย่างไรก็ตามเจดีย์ยุทธหัตถีที่เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นหลังจากที่พระนเรศวรเอาชนะพระมหาอุปราชได้ในศึกคราวนั้นกับเพิ่งค้นพบในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดรัชสมัยในรัชกาลที่ 6 นโยบายชาตินิยมที่มุ่งเน้น การยกย่องวีรบุรุษของชาติเช่นพระร่วง สมเด็จพระเจ้าตากสินและสมเด็จพระนเรศวรถูกใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการปลุกจิตสำนึกให้คนไทยรักและหวงแหนชาติบ้านเกิดเมืองนอน โดยเฉพาะกรณีของสมเด็จพระนเรศวร ดูเหมือนจะทรงให้ความสำคัญ เป็นพิเศษ ในฐานะวีรบุรุษสงครามผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทยดังนั้นแล้วนโยบายชาตินิยมต่างๆในรัชกาลที่ 6 จึงได้พยายามที่จะเชื่อมโยงพระราชกรณียกิจในพระองค์กับวีรกรรมสมเด็จพระนเรศวรเช่นการก่อตั้งกองเสือป่า ซึ่งนับได้ว่าเป็นนโยบายชาตินิยมที่สำคัญที่สุด มุ่งหวังปลูกฝังข้าราชการประชาชน ให้มีความรักและหวงแหนชาติบ้านเกิดเมืองนอนด้วยการสมัครเข้าเป็นสมาชิกเสือป่าเพื่อจะได้ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติจากการลุกรานของอริราชศัตรู โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำชื่อหน่วยเสือป่าแมวเซา ซึ่งเป็นหน่วยทหารที่ทำหน้าที่สอดแนมข้าศึกของสมเด็จพระนเรศวรมาตั้งชื่อให้กับกองเสือป่าการมีชัยในสงครามยุทธหัตถีทำให้สถานะวีรบุรุษสงครามของสมเด็จพระนเรศวร มีความพิเศษเหนือพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆในประวัติศาสตร์ไทย อย่างไรก็ตามในช่วงพุทธศตวรรษที่ 24 การถกเถียงถึงการเกิดขึ้นจริงของสงครามยุทธหัตถีและการที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสังหารพระมหาอุปราชได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพม่าได้นำเสนอพงศาวดารฉบับหอแก้วในปีพุทธศักราช 2375 ซึ่งอธิบายว่าสมเด็จพระมหาอุปราชทรงสิ้นพระชนม์เพราะถูกยิง พงศาวดารดังกล่าวทำให้เกิดข้อถกเถียงว่าสงครามยุทธหัตถีนั้นได้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ เพื่อตอบโต้พงศาวดารฉบับหอแก้ว สยามได้เริ่มต้นตั้งหอสมุดสำหรับพระนครขึ้น โดยมีหน้าที่ชำระรวบรวมจัดพิมพ์และเผยแพร่ความรู้ต่างๆของชาติไทย รวมทั้งความรู้ทางประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งนี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของความพยายามยืนยันการมีอยู่จริงของสงครามยุทธหัตถีผ่านงานพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษร ซึ่งหอสมุดค้นพบในปีพุทธศักราช 2450 ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงต้องการใช้ภาพลักษณ์วีรบุรุษสงครามในสมเด็จพระนเรศวรเพื่อสนับสนุนพระบรมราโชบายชาตินิยม ด้วยเหตุนี้การเริ่มต้นสำรวจทางโบราณคดีเพื่อค้นหาเจดีย์ยุทธหัตถีซึ่งเชื่อว่าถูกสร้างขึ้นหลังเหตุการณ์ชนช้าง อันจะเป็นการยืนยันว่าสงครามยุทธหัตถีได้เกิดขึ้นจริง จึงเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2456 เมื่อพญาสุนทรสงคราม ผู้ว่าราชการเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งพยายามค้นหาเจดีย์ดังกล่าว โดยใช้ข้อมูลจากพระราชพงศาวดารที่บันทึกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้ค้นพบพระเจดีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีสภาพชำรุดทรุดโทรมตั้งอยู่กลางป่าณบริเวณลำน้ำบ้านคอย ในแขวงเมืองสุพรรณ เจ้าพญาสุนทรสงครามจึงได้ให้ช่างถ่ายภาพ ประกอบทำแผนที่ระยะทางและทำหนังสือกราบบังคมทูลแก่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2456 เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้รับหนังสือที่เจ้าพญาสุนทรสงครามทูลเกล้าถวายแล้ว ทรงมีพระราชดำริว่า เรื่องของเจดีย์ที่เจ้าพญาสุนทรสงครามพบนั้นน่าจะเป็นเจดีย์ยุทธหัตถี ที่สมเด็จพระนเรศวรได้มีพระบรมราชโองการให้สร้างขึ้น และเพื่อยืนยันว่าเจดีย์ที่พญาสุนทรสงครามค้นพบนั้นเป็นของจริง รัชกาลที่ 6 ทรงมีพระบรมราชโองการให้มีการขุดค้นพื้นที่รอบพระเจดีย์เพื่อค้นหาหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลือจากสงครามคราวนั้น ซึ่งในรายงานที่ทูลเกล้าถวายพระองค์ก็ปรากฏว่ามีการค้นพบอาวุธโบราณ ถูกฝังอยู่บริเวณดังกล่าว ทั้งธนูโบราณ ปืนใหญ่ ธงชัยของกองทัพสมเด็จพระนเรศวร หลังจากที่มีการค้นพบ เจดีย์ยุทธหัตถี รัชกาลที่ 6 ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระเจดีย์แห่งนี้ โดยเหตุนี้ในวันที่ 20 มกราคม ปีพุทธศักราช 2456 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเสือป่าหลวงรักษาพระองค์ เสือป่ามณฑลนครชัยศรี และลูกเสือหลวงโรงเรียนมหาดเล็ก รวมกว่า 400 คน เสด็จพระราชดำเนินจากพระราชวังสนามจันทร์เพื่อไปนมัสการพระเจดีย์ยุทธหัตถี กระบวนเสด็จพระราชดำเนินถึงพระเจดีย์ยุทธหัตถีในวันที่ 27 มกราคม ปีพุทธศักราช 2456 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกราบนมัสการพระเจดีย์ยุทธหัตถีแล้ว พระยาสุนทรสงครามได้ทูลเกล้าถวายสิ่งของโบราณที่พบในบริเวณรอบๆพระเจดีย์ยุทธหัตถี หนึ่งในของโบราณที่ค้นพบคือวชิระ ซึ่งทำด้วยทองสำริดยอดหนึ่ง โดยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นยอดธงชัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งในคำกราบบังคมทูลรายงานของพระยาสุนทรสงคราม ก็ได้พยายาม ผูกโยงภาพลักษณ์ของวีรบุรุษสงครามกับรัชกาลที่ 6 โดยพระยาสุนทรสงครามได้รายงานว่าการค้นพบวชิระในคราวนี้นั้นว่า เป็นของซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งพระราชหฤทัย ประทานไว้สำหรับพระองค์ให้เป็นสวัสดิมงคล สนองพระราชอุตสาหะ ต่อมาในวันที่ 28 มกราคมได้มีการทำพิธีบวงสรวงและสมโภชพระเจดีย์โดยมีบรรดาเสือป่า ลูกเสือ ตำรวจ และทหารเข้าร่วมในพิธี ซึ่งในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชากองผสมด้วยพระองค์เองในพิธีคราวนี้ นอกจากนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงพระนิพนธ์ หนังสือประวัติศาสตร์2เล่มที่มีส่วนสำคัญในการยืนยันว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำการยุทธหัตถีกับมังกยอชวา คือไทยรบพม่าและ ภาพประวัติสมเด็จพระนเรศวร งานทั้งสองชิ้นได้บรรยายฉากรบระหว่างทั้งสองพระองค์และสรุปว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงสังหารมังกยอชวาสิ้นพระชนคาคอช้างในยุทธหัตถีคราวนั้น ด้วยเหตุนี้ตำนานการชนช้างระหว่างสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระมหาอุปราชจึงได้ถูกยืนยันว่ามีอยู่จริงผ่านการค้นพบเจดีย์ยุทธหัตถีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและถูกบันทึกสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันและนี่คือหนึ่งในหลักฐานแม้จะไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของการทำ ยุทธหัตถีได้ 100% แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าสงครามคราวนั้น ไทยได้เอาชนะพม่าอย่างเบ็ดเสร็จ และสามารถสังหารมหาอุปราชได้สำเร็จ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างแท้จริง แม้ในเหตุการณ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันได้อย่างแน่นอน เรื่องระหว่างเล่าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ